แล้วก็มาถึงขั้นตอนการ test ความเร็วของเครื่องชาร์จตัวใหม่นะครับ ตอน test ความจุผมเริ่มจากรุ่น แปด แอมป์ก่อนเนาะ ตอนนี้ทดสอบชาร์จผมจะเริ่มจากรุ่น สิบ แอมป์ก่อนแล้วกันนะครับ ผมจะอธิบายขั้นตอนในการ test ครั้งเดียวของลูกนี้นะครับ แล้วก็ผล แปด แอมป์ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจว่าผมก็ทำแบบนี้เหมือนกันครับ เริ่มจากการเสียบปลั๊กนะครับ ไฟมาแล้ว ผมก็คีบตัวขั้วตามนี้เลย สีดำจะเป็นลบนะครับ เขาจะเขียนไว้อยู่แล้ว ตัว T ตัวนี้เป็นบวกนะ แต่เป็นบวกชาร์จนะครับ ต้องเข้าขั้วชาร์จ อ่ะ แล้วผมก็มาแปลงใส่ตัววัดไฟมิเตอร์ตัวนี้อีกทีนะ แล้วก็รีเซ็ตเป็นศูนย์ โวลต์ที่ออกมาจากแท่นชาร์จนะครับ คือ ยี่สิบสอง โวลต์ เกิน ยี่สิบเอ็ด โวลต์ไม่มากนะครับ ถือว่าใช้ได้ปกติทุกอย่างคือศูนย์นะครับ มิเตอร์ตัวนี้นะครับ จะเป็นการวัดเก็บพลังงานในการเสียบรูชาร์จตัวนี้ แล้วก็มีบอกทุกอย่างไว้ครบถ้วนนะครับ เราจะมาดูเวลาในการชาร์จตรงนี้นะครับ ผมจะไม่จับนาฬิกาเหมือนทั่วๆไปนะครับ ผมใช้ประโยชน์ของตัวมิเตอร์ตัวนี้ในการจับเวลาเนาะ พอแบตเต็มเขาจะหยุดเองนะ ตัวนี้ก็แอมป์ในการชาร์จนะครับ ว่า สี่ แอมป์ก็ดูตรงตัวสีแดงนะครับ แล้วก็มิลลิแอมป์รวมก็ดูตามตัวสีเขียว ส่วนนี้ก็จะเป็น max เป็น min อะไรก็ว่าไป แล้วก็กดอีกหน้าหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นวัตต์ H เพิ่มมาประมาณนี้ครับ ไปทดสอบชาร์จกันเลย แบตหมดนะครับ แบตหมด กดเช็คแบตไม่ติด ขึ้นสีแดงนะครับ กระแสการชาร์จคือ สี่ แอมป์ตรงตามสเปค แล้วมาดูว่าจบกัน ขออภัยครับตอนจบว่าจะใช้เวลากี่นาที กี่ชั่วโมงครับผม อ่ะ <laughs> ในเครื่องชาร์จมีพัดลมด้วยนะครับ จะฟังเสียง จะได้ยินเสียงลมออกมา ถือว่าใช้ได้เลยครับ เพราะชาร์จแรงแบบนี้เครื่องชาร์จร้อนแน่นอน แต่มีพัดลมไม่หายห่วงในเรื่องความร้อนจากเครื่องชาร์จนะครับ สเปคก็เต็มตามที่แจ้งไว้เนาะสำหรับเครื่องชาร์จ แล้วมาดูกันว่าจะใช้เวลาไปกี่ชั่วโมง ตอนนี้แบต สิบ แอมป์ก็เต็มไปที่เรียบร้อยนะครับ มาดูกันว่าใช้เวลาเท่าไหร่กับแท่นชาร์จ fast charge ตัวนี้นะ ชาร์จแบต สิบ แอมป์ก็ดูได้จากตรงนี้นะครับ ก็ สองชั่วโมง สิบแปด นาทีนะครับ แต่จะมีความผิดปกติของมิเตอร์ผม น่าจะเป็นที่มิเตอร์ผม มันได้แค่ หกพัน มิลลิแอมป์มันเท่ากับ หก แอมป์ครับ แต่ว่าดูจากเวลาเนี่ย ถ้า สี่ แอมป์นะครับ สองชั่วโมงสิบแปดนาทีเนี่ยมันต้องชาร์จประมาณ เก้าพัน กว่ามิลลิแอมป์นะครับ น่าจะเป็นการ error ที่ มิเตอร์ตัวนี้ แต่ก็ไม่มีผลนะครับ เพราะว่า ผมวัด test ความจุไปแล้ว แล้วก็การชาร์จเข้า จะไม่นับเป็นการ test ความจุแบตนะครับ ต้อง test ตอน discharge ถึงจะตรงกว่า แต่เดี๋ยวผล test ลูก แปด แอมป์นะครับ ผมจะมีมิเตอร์สองตัวอ้างอิงกันเนาะ เพื่อความชัวร์ว่ามิเตอร์ตัวนี้มันผิดพลาดหรือไม่ สำหรับมิลลิแอมป์นะ แต่เวลา ค่อนข้างตรงประมาณนี้ครับ แล้วก็วัตต์ max นะครับ ชาร์จไปถึง เก้าสิบ วัตต์เลย แล้วก็ อาร์ วี แอมป์นะครับ แอมป์กระแสของเครื่องชาร์จนะครับ ชาร์จไปถึง สี่จุดหนึ่งเก้า เลย เพราะฉะนั้นตรงตามสเปค ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็โวลต์อยู่ที่ ยี่สิบสอง โวลต์นะครับ ก็ไม่ได้เกินมากจนมี นัยสำคัญต่อแบตนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่าเวลาของแบต แปด แอมป์ได้เลย โอเค ก็มาดู เวลาการชาร์จของรุ่น แปด แอมป์บ้างครับ ก็ ที่ผมว่าจะใช้มิเตอร์สองตัวเนาะมาอ้างอิงว่า เพราะตัวนี้ตอนเช็คกระแสแปลกแปลกจริงด้วยครับ ตอนนี้ตัวนี้ผมถอดได้เลยนะ เพราะแบตเต็มแล้ว โอเค ค่าทุกอย่างก็จะอยู่ตรงนี้ อ่า เห็นไหม ได้ห้านะครับ ความจริงมันต้องใกล้เคียงกับ ตอนที่เรา ทดสอบหาความจุครับ แต่เขาได้แค่ห้าแอมป์เนาะ มาดูตัวนี้ ตัวเก่าผมตรงกว่าเยอะ ครับ ก็ เจ็ดจุดแปดสอง เป็นปกติของการชาร์จเนาะ เพราะจะมีล็อตมีอะไร เพราะฉะนั้นจะให้หาความจุได้ตรงต้อง discharge นะครับ ตามนี้เลยสรุปเวลานะครับ ตัวนี้เวลาตรงนะ นี่ เวลาเท่ากันเลย มิเตอร์สองตัว บอกเวลามาที่ หนึ่งชั่วโมงห้าสิบสองนาทีครับผม กระแส max ที่ สี่จุดหนึ่งแปด แอมป์ เป็นความเร็วของ ตัวนี้นะครับ ถือว่าไวมากๆนะครับ ไวจนแบตแอบร้อนนะครับ ก็ความไว วัตต์ที่เช็คได้ก็ประมาณ เก้าสิบ วัตต์ สมกับชื่อรุ่น Supreme กันเลยทีเดียวนะครับ ก็ไปสรุปตอนท้ายกันเลย ไปครับ มาเรามาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ก็มาสรุปกันใน อี พี สาม นี้ ก็เป็นการทดสอบ ความแรงเครื่องชาร์จนะครับ ว่าใช้เวลา เท่าไหร่ ในการชาร์จแบต แปด แอมป์และ สิบ แอมป์เต็ม ที่จริงเวลาเขามีบนหน้ากล่องแล้วนะครับ แต่ว่าผมจะพิสูจน์ว่ามันตรงตามจริงหรือไม่นะครับ ก็เลย ทำการทดลองเองเลยนะครับ ก็ผลสรุปที่ชาร์จจริงๆที่ได้มานะครับ เร็วกว่าที่เขาเขียนไว้หน้ากล่องอีกนะ เช่น เวลาชาร์จนะครับของรุ่น ตัว แปด แอมป์นะ ผมทดสอบจริงได้ หนึ่งชั่วโมง อ่า ห้าสิบสอง นาทีนะครับ ตัวนี้ ข้างกล่องเขียนไว้ สอง ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ตัว สิบ แอมป์ ผมทดสอบจริงได้ สอง ชั่วโมง สิบแปด นาทีนะครับ ข้างกล่องเขียนไว้ สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับ ถือว่า ไวมากๆ เพราะว่าที่ชาร์จมันชาร์จเกิน สี่ แอมป์ขึ้นไปอีกนิดนึง ประมาณ สี่จุดสอง แอมป์ครับ ตามที่ผมทดสอบจริงนั่นเลยครับ แล้วก็มาดูว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำไมชาร์จแรงขนาดนั้นนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ดู อี พี หนึ่ง เดี๋ยวสรุป อันนี้ไว้คร่าวๆนะครับ ว่าตัว แท่นชาร์จตัวใหม่นี้ครับ ไม่สามารถเสียบ ตัวเก่าได้นะ เป็นเพราะอะไรก็ฝากไป ชมใน อี พี หนึ่ง ด้วยนะครับ สรุปไว้แล้ว มาเปิดดูวงจรของเครื่องชาร์จตัวนี้กัน ระหว่างชาร์จผมได้ยินเสียงพัดลมนะครับ ว่ามีพัดลมจริงไหมนะ โอเค วงจรถือว่าใหญ่มากนะครับ ก็มีหม้อแปลง switching ขนาดใหญ่เลย แล้วมีชุดกรองแบบ full set นะครับ มีการไฟกระชากไฟเกินกันช็อต มีการความถี่ รบกวนนะครับ ตัว L ตัวนี้ กรองความถี่ด้วย C นะครับ แล้วก็เรียงไฟเป็นกระแสตรงด้วยไดโอดบิด ก่อนที่จะมาเป็นไฟ A ดี ซี สามร้อย ถึง สี่ร้อย โวลต์นะครับ ตัวนี้อยู่นี่น่าจะเป็น ตัว MOSFET ไดหม้อแปลงนะครับกำหนดความถี่ ตัว MOSFET ก็ต้องขับด้วย ไอ ซี น่าจะอยู่ด้านหลังนะ ผมจะไม่ เอาขึ้นมาให้ดูนะครับ พอได้ความถี่มาก็มาเรียง ผ่านไดโอดนะครับ ผ่านไดโอดกล่องออกมาก็จะเป็น ไฟที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง โวลต์นะ ตัวนี้วัดได้ ยี่สิบสอง โวลต์ แล้วก็มีพัดลมนะครับ ว่าขึ้นไฟเขียวแล้วพัดลมก็ดับ แสดงว่าต้องมีวงจรคุมพัดลมอยู่ด้านหลังอีก ไฟก็แยกจากดวงเดียวเป็นสองดวงเลยครับ มีสองสีแยกกันเลยนะ ก็ประมาณนี้ ถือว่าเซต แปด แอมป์ที่ให้มาพร้อมที่ชาร์จคือคุ้มมากๆนะครับ ก็ อี พี ที่สามก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ กับการวิเคราะห์แบตซีรีส์ใหม่นะครับ รุ่น Supreme ของ OSUKA นะครับ รุ่นนี้จัดหนักจัดเต็มจริงๆครับ แล้วขอฝาก อี พี ที่หนึ่งด้วยนะครับ มาแกะดูเซลล์แบตและทดสอบให้ดูว่าใช้เซลล์แบตอะไรยังไงไม่มีกั๊กเลยครับ แล้ว อี พี ที่สองนะครับ มา test ความจุจริงๆกับเครื่อง test ที่ผมใช้ test ในช่องมาหลายคลิปนะครับ ตั้งค่าเดียวกันหมดนะครับ ขอฝากนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจนะครับ ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วย สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ส่วนใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ